เรามาต่อกันในส่วนของ conjunction หรือคำสันธานกันเลยค่ะ เรียกง่ายๆก็คือคำเชื่อม ใช้เชื่อมคำวลี หรือประโยคเข้าด้วยกัน แบ่งออกเป็น สาม ประเภทได้แก่ อันแรกก็คือ subordinating conjunction ใช้เชื่อมย่อยเข้าหลัก มักอยู่หน้าประโยคย่อย หรือตรงกลาง ส่วนมากแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสองประโยค เช่น สาเหตุ ผลลัพธ์ เงื่อนไข เปรียบเทียบ ดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เช่น Although it was late, she decided to go for a run. ถึงแม้ว่า ตัวนี้แปลว่า ถึงแม้ว่ามันจะสายแล้ว แต่เธอก็ตัดสินใจไปวิ่ง While while ตัวนี้คือขณะที่ ขณะที่ฉันกำลังเรียนอยู่เนี่ย พี่ชายของฉันก็กำลังดูทีวี ต่อไปเลยนะคะ Before ก่อน after หลังจาก Finish your homework before you go out to play. ทำการบ้านให้เสร็จก่อนออกไปเล่นด้านนอก After she finished her dinner, she went for a walk. หลังจากที่เธอทานอาหารมื้อค่ำเสร็จ เธอก็ไปเดิน Because บอกบอกสาเหตุ บอกเหตุผล He couldn't sleep because it was too noisy outside. เขานอนหลับไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีเสียงดังด้านนอก Unless แม้แต่ว่า I won't go to the party unless you come with me. ฉันจะไม่งาน ฉันจะไม่ไปงานปาร์ตี้เลย แม้ยกเว้นแต่ว่าคุณมากับฉัน Even though even though ออกบ่อยค่ะ Even though ถึงแม้ว่า คล้ายๆกับ although ถึงแม้ว่าเธอจะเรียนหนัก แต่เธอก็ยังสอบตก Whenever เมื่อไหร่ก็ตาม Whenever Whenever I see her, she is always smiling. เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันเจอเธอเนี่ย เธอมักจะยิ้มให้ฉันเสมอ ประเภทที่สอง coordinating conjunction เชื่อมที่มีความสำคัญเท่ากัน ประเภทเดียวกัน เรามักใช้สูตร fanboys หลายคนก็น่าจะรู้จักนะคะ fanboys for and nor but or yet so มาดูแต่ละคำกันเลย For I bought some groceries for making dinner tonight. ฉันซื้อของมาเพื่อ เพื่ออะไร เพื่อทำมื้อเย็น And she likes to read novels and watch movies. เธอชอบอ่านนิยายแล้วก็ชอบดูหนังด้วย and คำประเภทเดียวกัน คล้ายๆกัน Nor he neither called nor sent a text message. สังเกตนะคะว่า neither มันจะคู่กับ nor เสมอ แปลว่าไม่ทั้งสอง ไม่ทั้งสอง He neither called nor sent a text message.
เขาเนี่ยไม่โทรหรือว่าส่งข้อความมาเลย neither nor neither ใช้กับ nor เสมอนะคะ But ตรงข้ามกันเลย She wanted to go out, but it started raining. ก็คือใช้บอกการขัดแย้งกัน เธอเนี่ยอยากไปด้านนอกแต่ว่าฝนมันก็ตก but or would you like tea or coffee อย่างใดอย่างหนึ่ง or อย่างไหน He studied hard, yet he failed the exam. Yet ก็ใช้กับคำว่า but เหมือนกัน เท่าๆกัน ความหมายเดียวกันกับคำว่า but. He studied hard, yet he failed the exam. ถึงเขาจะเรียนหนักแต่เขาก็ยังสอบตกอยู่ดี So it was raining heavily, so we stay indoors. ฝนมันตกหนักมาก ดังนั้นเราจึง stay indoors อยู่ในบ้านนั่นเอง ต่อมาชนิดที่สาม correlative conjunction เป็นคำสันธานคู่เสมอ ต้องมาคู่ต้องมีสองตัวเสมอ เชื่อมประเภทเดียวกัน ความสัมพันธ์พอกัน น้ำหนักเท่ากัน Both and, either or, neither nor, not only but also, so that. She is both smart and kind. ทั้งสองเลย เธอนั้นเนี่ยเก่งและก็มีอัธยาศัยที่ดี kind. Either or either อย่างใดอย่างหนึ่ง either or เห็นไหมคะ จะมี either or แล้วก็มี neither nor. Either or คืออย่างใดอย่างหนึ่ง You can either come now or wait until later. จะมาตอนนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะรอไปข้างหลัง Neither nor. Neither the cat nor the dog likes the rain. ไม่ทั้งสองอย่างเลย หมากับแมวเนี่ยไม่ชอบฝนเลย หมากับแมวไม่ชอบฝนเลย Not only but also. He is not only tall but also strong. ไม่แค่สูงเท่านั้น แต่ก็ยัง strong ยังแข็งแรงอีกด้วย ไม่ใช่แค่สูงเท่านั้น แต่ก็แข็งแรง So that he run so fast that he won the race. เขาวิ่งเร็วเลยทำให้เขาเนี่ย won the race ชนะ the race การแข่งขัน